เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของผู้เยาว์ คนไร้ความสามารถ และคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับ ผู้เยาว์หมายถึงบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ อายุอย่างต่ำที่จะได้รับความยินยอมในการมีเพศสัมพันธ์ อายุที่จะต้องผ่านการศึกษาภาคบังคับ อายุที่สามารถทำนิติกรรมได้ด้วยตนเอง ต่อมานะครับ คนไร้ความสามารถหมายถึงบุคคลที่หย่อนความสามารถเพราะเป็นคนจิตวิกลจริต โดยอาการนี้ไม่สามารถจัดกิจการงานของตนเองได้เลย ต้องอยู่ในความดูแลของบุคคลที่เรียกว่าผู้อนุบาล และไม่สามารถทำนิติกรรมต่างๆ ได้เอง หรือบุคคลวิกลจริตที่คู่สมรส บุพการี ผู้สืบทอดสันดานของผู้นั้น ร้องขอต่อศาลและศาลได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ การสิ้นสุดของการเป็นคนไร้ความสามารถคือต้องถึงแก่กรรมหรือศาลเพิกถอนคำสั่ง คนเสมือนไร้ความสามารถหมายถึง บุคคลที่มีร่างกายพิการหรือสติฟั่นเฟือง ไม่สมประกอบ พฤติกรรมสุรุ่ยสุร่าย ติดสุราจนไม่สามารถทำงานได้ จัดให้อยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ และต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา การสิ้นสภาพของบุคคลคือต้องถึงแก่กรรม หรือศาลเพิกถอนต่อคำสั่ง